ส่วนแฟนเพจเชียร์ลุงเมื่อสักครู่ดูการ์ตูนการเมืองไปแล้วเชียร์ลุงเนี่ยนำเสนอแบนเนอร์นี้ครับ พรรคส้มโหนแสตมป์ใส่ร้ายมหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
ไม่สนเรื่องศีลธรรมเห็นมีนายพลโดดงับทันที
ค่ะ
อ้างมั่วเรื่องส่วนตัวใช้กฎหมายทำร้ายกัน
อืม
คือหลายคนเลยที่ออกมาเคลื่อนไหวฮะ ทั้งผู้สนับสนุนพรรคส้มทั้งแนวร่วมม็อบสามนิ้ว
อืม ค่ะ
ออกมาโหนเรื่องนี้เลยนะหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเห็นไหมเอาเป็นเครื่องมือปิดปาก
อา เออ
นะบางคนไปไกลถึงขนาดนะต้องยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองกลับมาอีก
มาอีกแล้วค่ะ
เจ๊จุกคลองสามฮะ ได้ตั้งข้อสังเกตกับ แฟนเพจ Today ของ Workpoint
ค่ะ
นะ มีการนำเสนอเรื่องนี้ นะแล้วก็มีภาพประกอบเป็นภาพแสตมป์เนี่ย
อืม ค่ะ
เอาหนึ่งหนึ่งสองปิดปากเห็นไหมเกิดขึ้นอีกครั้งมหนึ่งหนึ่งสองถูกใช้เป็นเครื่องมือ
อืม
แล้วมาเป็นชุดเลยความเห็นของคนต่างๆนะ
ค่ะ
นะซึ่งเจ๊จุกคลองสามบอกว่าแบบนี้ นะ เป็นการสื่อสารที่ เห็นเลยว่าเจตนาเนี่ยเป็นอย่างไร
อืมค่ะ
นะเขาก็เลยติงเอาไว้ว่าเนี่ยเป็นการฉวยจังหวะใช้เรื่องนี้เอามาโจมตีเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
โดยที่ตรรกะวิบัติมาก
ค่ะ
แม้กระทั่งสมาชิกพรรคส้มบางคน นะใช้โอกาสนี้ครับเอาไปโพสต์ แฮชแท็กยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองเลยก็มี
โอ้โฮ โหนเชียว
เนี่ย
ค่ะ
โพสต์ยี่สิบเอ็ด นะยี่สิบเอ็ดมกรา
อา ค่ะ เพิ่งโพสต์เลยค่ะ
นะ กันวัฒนสุพางเจ๊จุกคลองสามบอกว่าการโพสต์แบบนี้มันมีเจตนาอะไร
อืม
นะ ที่บอกว่าเคสเรื่องแสตมป์เนี่ยจากชู้สาวกลายเป็นฐานความผิดความมั่นคงต่อรัฐถ้าใช้กฎหมายความมั่นคงเรื่องพิสดารแบบนี้จะแก้ไขอยู่เลิกๆเห็นดีด้วยทั้งนั้น
ค่ะ
เจ๊จุกคลองสามเลยตั้งคำถามว่า อันนี้คือเจตนาที่แท้จริงใช่ไหมที่เห็นคนพรรคส้มหลายๆคนกระโดดมาโหนเรื่องนี้
ค่ะ
พยายามจะ สร้างภาพว่าหนึ่งหนึ่งสองใช้กลั่นแกล้งกัน
อา
เหวี่ยงแห
อืม
นะใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองปิดปาก
อา
แต่คำถามคือไอ้ที่พูดทุกคนเนี่ย มันมีใครหน้าไหนสักคนบ้าง เห็นข้อความที่แสตมป์อ้างว่าแชทอ่ะ
อืม
ไม่มีใครเห็นแล้วบ้างสักคนหนึ่ง
อืม
ไม่มีสักคนหนึ่งแต่รีบกระโดดโจมตีหนึ่งหนึ่งสองเลยผิดปกติอย่างมาก
ค่ะ ค่ะ
ในลือฮิสตรีเนี่ยเขาได้มีการทำแบนเนอร์อธิบายอีกอะ บอกเลยว่าไอ้ที่เสนอข้อมูลกันอยู่เนี่ย มีข้อมูลเท็จกลับมาอีกรอบแล้ว
อา
ที่อ้างว่าหนึ่งหนึ่งสองมีปัญหาสิบปัญหาใครริเริ่มคดีก็ได้
ค่ะ
มีจำเลยเสียเปรียบการต่อสู้นะสร้างผลกระทบอย่างนี้อันนี้ข้อมูลเท็จ
ค่ะ
นี่แบนเนอร์ของลือฮิสตรีนะจับเท็จ
ค่ะ ใช่
แล้วความจริงล่ะ โต้สิบข้อบิดเบือนยอดนิยมที่บ่มให้คนกลัวมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
เนี่ยที่บอกว่าใครริเริ่มก็ได้เนี่ยไม่ใช่ ริเริ่มคือแค่ร้องทุกข์แต่การเริ่มคดีเป็นดุลพินิจของอัยการ
อืม
พนักงานสอบสวนไม่ใช่ว่ารับแจ้งความแล้วเป็นคดีเลยนะต้องมีการประชุมต้องมีการอะไรต่อมีอะไร
ค่ะ
ส่วนสองโทษหนักเกินไป
เออ
หลายครั้งก็เห็นแล้วว่า ศาลตัดสินรอลงอาญาก็มี
เออ แล้วที่โทษหนักก็เพราะว่าผิดซ้ำซ้อนหลายกระทงค่ะแล้วก็
ครับ
ส
แล้ว
อืม
อย่างบางเคสไง
ค่ะ
อย่างสสไออ่ะ
เออ
ข้อความที่มีการรีทวิตมาน่ะ ข่มขู่อาฆาตอ่ะ เพราะฉะนั้นโทษก็เลยหนักไง
ค่ะ
ส่วนบางคนนะเป็นเยาวชนนะโทษก็เบาถึงขั้น
อืม
รอลงอาญาก็มี
ค่ะ
อย่างหลานธนาธรโทษหนักเหรอ
เออ อั๋งๆ
เออโทษหนักเหรอแต่เอามาบิดเบือนไงตอนนี้ไง
อืม ค่ะ
เนี่ยสามไม่มีขอบเขตชัดเจนมีขอบเขต ดูหมิ่นข่มขู่อาฆาตมาตร้าย
ค่ะ
ขอบเขตของกฎหมายก็ชัดเจนส่วนที่มันเอาไปบิดเบือนแค่จ้าก็ผิดแล้ว แค่แต่งชุดไทยก็ผิดแล้วอันนั้นมันมโนมันมั่วเหลือเชื่อนะคนยังไปเชื่อนะ
ค่ะ
มันจ้าคือมันแล้วมันแชร์อะไรมาล่ะก่อนมันจะจ้าน่ะมันแชร์อะไรมา แล้วที่มันแต่งชุดไทย
อืม
แล้วมันแต่งชุดไทยมันมีป้ายอะไรชูอยู่บ้างมันเตรียมงานกันยังไงบ้าง
อืม ลักษณะท่าทาง
มีส่งเสียงอะไรบ้าง
อืม
ไม่พูดถึง
ค่ะ
นะ เผาพระบรมฉายาลักษณ์ก็ผิดแล้ว มันเผาแล้วมันสื่อสารยังไงดูหมิ่นหรือเปล่า
ค่ะ
นะไม่ใช่ว่าเผาทุกกรณีผิดหมดนะเจตนาดูหมิ่น
อืม
นะผิดถ้าเผาแล้วแบบนั้น
ค่ะ
สี่ไม่ยกเว้นความเห็นสุจริต
อา
นะ อันนี้ก็ไม่เท่าที่บันทึกคดีไม่มีครั้งไหนที่จำเลยถูกลงโทษจากการแสดงความเห็นโดยสุจริต
อืม
ไม่มี
ค่ะ
นะ มีแต่มีเจตนา
เออ
นะตีความกว้างขวางเกินนะศาลอาจตีความกว้างขึ้นเพื่อรักษากฎหมายและปิดช่องโหว่ในการเล่นอย่างศรีธนญชัย
อืม
แต่ฐานก็คือกฎหมายลายลักษณ์อักษรนั่นแหละ
ค่ะ
นะ รวมไปถึงประเด็นอื่นๆที่บอกว่าจำเลยเสียเปรียบเสมอ ถ้าผิดจริงมันก็ต้องเสียเปรียบ นะแต่ถ้ามีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าไม่ผิดก็เอานำเสนอได้
ค่ะ
ก็พิสูจน์ว่าตนเองไม่ได้เป็นคนทำนะหรือตนเองไม่ได้หมายความถึงอย่างนั้น นะแต่ที่ผ่านมามันไม่ใช่ ที่ผ่านมาก็คือเป็นคนพูดจริง
อืม
แล้วก็ไม่มีอะไรมาสนับสนุนนะว่าไอ้ที่พูดจริงด้วยบางทีกรณี
ค่ะ
นะ นี่คือกรณีที่มีการบิดเบือนเนี่ย หรือ history เนี่ยรวบรวมมาอีกครั้งหนึ่งแล้วบอกว่าจะต้องอธิบายกี่รอบ จะต้องทำภาพแก้ไขกี่ภาพเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเราก็จะทำ
อืม
เพื่อลดเหยื่อที่เกิดจากการให้ข้อมูลเท็จเพื่อปลุกเร้าคนไม่รู้
ค่ะ
ให้ออกไปกระทำผิดกฎหมาย
อืม
เพราะมันเริ่มจะกลับมาอีกแล้วไง
ค่ะ
ใช่ไหมส่วนในไทยโพสต์วันนี้สกู๊ปหน้าหนึ่งไทยโพสต์ส้มบุกทั่วไทยดาวกระจายล้วงชิงแดนฝ่ายตรงข้าม นี่เป็นบทบทวิเคราะห์โค้งสุดท้ายเลือกตั้งนายกอบจหนึ่งกุมภาพันธ์ นะแคมเปญของพรรคส้มคือส้มบุกทั่วไทยเปิดปราศัยใหญ่อบตอบจประชาชน
อืม
นะก็เดินสายลงพื้นที่กว่าสิบหกจังหวัด
ค่ะ
นะ เนี่ยก็เอาทัพใหญ่ลงเลยนะ
อืม
หัวหน้าพรรคคนปัจจุบันอดีตหัวหน้าพรรคลงพื้นที่กัน
ค่ะ
นะ
ผู้นำจิตวิญญาณนี่
นะ แต่ทีนี้พื้นที่ไหนลุ้นไม่ลุ้น นะกองเชียร์พรรคส้มเองนะเขาวิเคราะห์นะย้ำนะ
ค่ะ
อันนี้คือคนที่เขาเชียร์ส้มนะ
ค่ะ
นะเขาก็นำเสนอว่า พื้นที่ตรงไหนยาก ยากมากยากน้อยยังไง นี่ครับ
อืม
เขาทำเป็นคลิปใน TikTok เลยนะ
ค่ะ
ยากเนี่ย
เออ
นนทบุรี
ค่ะ
สมุทรปราการระยอง
อา
คำว่ายากของเขานี่คือมีลุ้นนะ
ค่ะ เพราะยังเป็น
เพราะเขาเอาคะแนนสสปาร์ตี้ลิสต์มา ว่าได้เยอะนะ
อ๋อ ได้เยอะค่ะ
นนทบุรีสมุทรปราการระยอง
อืม
นะอันนี้แต่ละพื้นที่เนี่ยแข่งกับ อดีตนายกอบจ นะ นะแล้วก็บางพื้นที่ก็แข่งกับพรรค ประชาธิปัตย์บางพื้นที่ก็แข่งกับพรรคการเมืองอื่น
ค่ะ
นะแข่งกับพรรคแดง
ค่ะ
นะ ยากมากนะ ถัดไปยากมากมีนครนายกตราดจันทบุรีชลบุรีเชียงใหม่ปราจีนสมุทรสาคร
ค่ะ อา
เชียงใหม่เนี่ยเขาบอกว่ายากมากนะ
อืม
ในตอนเลือกตั้งสสเนี่ยส้มเนี่ยกวาดแดงมาเพียบนะ
ค่ะ
แต่พอเป็นนายกอบจเนี่ยยากมากชลบุรีด้วย
อาจจะดูจากกระแสนะ
นะ ตราดอย่างเงี้ยจันทบุรีนะ
ค่ะ
ยากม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 าก
ยากมาก
เนี่ยภูเก็ตลำพูนสมุทรสงคราม
<chuckles> อ้าว ภูเก็ตนี่ได้ สส นะ
สสยกจังหวัด
เออ
แต่ที่เราตั้งข้อสังเกตก่อนหน้านี้ไง
ค่ะ
ได้สสเพราะว่าเสียงแตก
เออ พรรคอื่นเขาไปแชร์กัน
เสียงพรรคอื่นแตก
ใช่ค่ะ
เพราะเป็นสสที่ไม่ใช่ได้เสียงข้างมากของคนภูเก็ต
อืม
แม้ว่าจะได้ยกจังหวัดอะ
ค่ะ
แล้วมันก็มาสะท้อนเลือกตั้งอบจอะ
ค่ะ
นะที่ทั้งจังหวัด ทั้งจังหวัดเป็นเขตเดียวไง
อา
นะเขาเลยบอกว่ายากมาก ภูเก็ตลำพูนด้วยนะจริงๆนะ
<chuckles> ค่ะ
ลำพูนด้วยสมุทรสงครามด้วย
เออ ค่ะ
นะ ส่วน นะที่ยากถึงยากที่สุดเลยเนี่ยนะ
<chuckles>
นะก็คือพังงาสุราษฎร์สงขลา
สงขลา
มุกดาหาร
มุกดาหาร โอ้ อะไร must die
เออ
<laughs>
อันนี้คือการมองของด้อมส้มเองนะ
เออ
นะเพราะฉะนั้นเลือกตั้งนายกอบจ ทั่วประเทศหลายๆจังหวัดเนี่ย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุด
อืม
นะที่จะเป็นมีจุดที่มีผลทางการเมืองสนามใหญ่ต่อไปหลังจากนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยเห็นคุณทักษิณนะลงพื้นที่แพ้ไม่ได้ ธาตุไฟ นะเข้าแทรก ธาตุไฟเข้าแทรก
ถ้าแพ้นี่ธาตุไฟแตกซ่านเลยนะ
โอ้โหถ้าแพ้นี่นะ อย่างที่ไล่เลียงให้ฟังเมื่อคืนนี้ว่าทักษิณเนี่ยสะดุดกี่เรื่องแล้ว
ค่ะ อืม
แบงค์ชาติก็ยึดไม่ได้
อืม
นะกองทัพก็แทรกแซงไม่สำเร็จ
ค่ะ
นะ จะเข้าไปล้วงเงินทุนสำรองก็ทำไม่ได้การบินไทยก็ศาลก็ไม่อนุมัติที่จะส่งคนเพิ่มที่กระทรวงการคลังส่งแผนไปอ่ะนะแล้วแจกเงินดิจิตอลก็ต้องปรับรูปแบบตามคำท้วงติง
อืม ค่ะ อืม
เหลือเฉพาะกลุ่มเปราะบางสูงวัยแล้วก็กลายมาเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ไม่ใช่เงินดิจิตอลพรวดเดียว นะวุฒิสภาได้ไหมยึดได้ไหม
ไม่ได้
วุฒิสภายิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะแล้วรอดูว่า คาสิโนเนี่ยนะจะสำเร็จหรือเปล่ากฎหมายเนี่ยเพราะมันต้องไปวุฒิสภาด้วยแล้วไหนจะต้องประชามติหรือเปล่าแก้รัฐธรรมนูญทำได้ไหมทั้งฉบับอะ
เออ อืม ไม่ได้
ไม่ได้สมัยนี้ยังไงก็ไม่ทัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทักษิณทำได้คือให้ลูกเป็นนายก แล้วสนามอบจที่จะสร้างฐานของพรรคเพื่อไทย จึงลงทุนลงแรงกับเรื่องนี้เป็นพิเศษ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ